สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ บ้านเขว้าชัยภูมินะครับตลาดนัดโคกระบือเพิ่นมีสองมื้อวันพุธกับวันเสาร์วันนี้พุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ก็ยังเป็นทรงคึกคักในบรรยากาศเนาะห้อย
ครับครับครับคือคักแน่อยู่ครับ
เดี๋ยวได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งราคางัวราคาควายน้ำกันครับ โอ้วันนี้มาเจอเสี่ยกร
ครับ
อยู่ทางหน้าตลาดเลย อ่ะเสี่ยกรก็เจ้าเล็กแห้งมันเสี่ยกรมาดีเท่า
สวัสดีครับ
เท่าที่สิบแปดแล้วเนาะ
ครับผม
เสี่ยกรได้อย่างมันได้มื้อเนี่ย
ได้หัวปูน้อยมาสามที่ตัวเนี่ยครับ
เอ่อสามที่โตเป็น
ครับ หายไปแล้วล่ะตัวหนึง
แดงดีด้วยเนาะ
ครับ
เอาบักลาตัวเห็นท้ายนี่เสี่ยกร เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ตัวเนี้ยสิครับครับไว้เอาเจ็ดพันห้านะครับเนี่ย
เราอีลาตัวกลางเด้อ
ตัวกลางไว้อยากได้หมื่นสองพันครับ
อ๋อเราตัวลิ้มสุดได้ครับ
ตัวลิ้มสิบว่าเก้าพันนะครับ
เหลือสามตัวเท่านี้เนาะ
ครับแมนครับ
วันนี้เสี่ยกรได้งัวรุ่นเลยครับเด้องัววัยรุ่นงัวเลี้ยง
ครับหัวเลี้ยง
ว่าได้มีตำหนิเสี่ยกรเนาะ
บอครับบอครับ
ไปส่งได้จากกิโล
เอาคุยกันได้ครับคุยกันได้
แต่
ครับ ก็ไงคน
มา โอ้ยร้องเพลงเนี่ยเสียงดีแท้เสี่ยกรขอเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าเก้าแปดเจ็ดสามหนึ่งสองเก้าห้าครับ
เฟียงได้เป็นไรตอนในเฟียงนะ
เลี้ยงกัน มีอยู่ครับแต่ว่ามันแบบนำเนี่ยก็ก็จำเป็นได้อ่านในเพื่อนอยู่พอมีอยู่ครับ
อืม แต่ว่ามีสต็อกของอยู่แต่ ตอนนี้มีสต็อกของบ่มีของบ่
ต้นตอกของ ตอกของตอกของเบิดแล้วครับยังแต่หนาปัง
เบิดแล้ว
ถ้าเหลือหนาปังอีกเดือนนึงได้เลยครับหนาปังอ่ะ
หมายก็ หมายความว่าถ้าอยากได้ต้องโทรถามมันก่อนนะ
แมนครับ
เออ
หนาปังอีกเดือนนึงได้เลย
เสี่ยกรจากบ้านข่าวมันมันได้เสี่ยกรเด้อเอาโชคดีครับผม
ครับ ครับผม
พี่น้องเคยโทรถามแล้วเบิ้งได้ครับเนี่ยเสี่ยกร
เอาเลยเอาทั้งคู่ก็ได้นะ
อืม โง่มาหวยท้ายคือเก่า พ่อมานะครับบ้านเมืองน้อยยังบ่าในห้อยอาวุโส
เออ
พ่อมาสองตัวนี้ตัวผู้ทั้งสองตัวคุณพ่อ
สองตัว
ตัวผู้โอ้
ตัวผู้ทั้งคู่
รอบนี้คือได้หัวรูปหล่อแท้ละคุณพ่อฮะคือหาหัวรูปหล่อแท้รอบนะ
เออ
ตัวเท่าใดพ่อ
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยสามหมื่นห้าคู่นะ
โอ้สิบเจ็ดห้าร้อย
สามหมื่นห้า
พ่อพ่อมามาจากปีแล้ว อายุเราอ่ะอายุงัวนะปีกว่าได้ปะ
หัวน่ะ ปีกว่า
ปีกว่าเนื้อหนังก็ท่าได้แต่เนาะ
เออปีสองเดือน
เนื้อหนังก็ท่าเพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ในคอกเลยครับนะ พ่อมาเอาเบอร์มาก่อนมา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมายังหมามยังน้อย
เบอร์ เออซ้ำกันนะพ่อเนาะสองตัวเลยเนาะอายุเราเนาะ
เออ
ซ้ำกันครับนะ เออเดี๋ยวดีทั้งสองแล้วล่ะครับนะ พาพี่น้องเอาเบิ่งงัวถือว่าเป็นงัวเลี้ยงนะครับนะ
ผมดีครับตัวเนี้ย
ในห้อยเรามาได้มาหลายตัวอยู่พี่น้องญาติไปเลี้ยงหลายตัวแล้วครับเหลืออยู่ตัวเดียวน้อยเนาะ
เดี๋ยวตัวเดียวครับผมว่ากินใบอ้อยด้วยนะ
อ๋อลาตัวนี้เขาทั้งคืนแล้วบ่ครับนะ
ตัวนี้เพิ่นขึ้นเพิ่นผสมไหมครับเพิ่นวางง้อมถือเพิ่นผสม
อ๋อแต่ว่าคืนแล้วบ่เดียว
ครับ
ร้อยสี่สิบคืนน้อยเนาะ ถือ
ครับเกือบร้อยห้าบุระไทยเพิ่นน่ะ
เออ
หัวเสาครับผม
ว่าได้มีตำหนิอย่างไร
บ่มีตำหนิจักอย่างครับผม
ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับลาตัวนะ
เปิดไว้สองพันห้าครับผม
สิบสองห้าร้อย
ยี่ครับ
ก็ผู้บ่รู้ก็ว่าสิบมันบ่เนาะเอออันนี้บ่หยอกเราเลยครับเด้อเนี่ยเออจะได้ขอเบอร์แล้วห้อยขอเบอร์นะ
ครับ ครับผม เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์สองหกสี่เก้าสี่หกสี่ครับผม
ตำหนิกี่คนนี่ครับมีบ่
ตอนนี้ผมมีจากย่างครับผม
ตำหนิมีบ่ รับประกันน้อยเนาะ
กันตอนนี้ได้ครับผม
มันหมานน้อยเด้อมันหมานครับผมมันหมานอ่ะพี่น้องเคยโทรถามเราเบิ่งครับเนี่ย
ปอดดีครับผมครับ
คันบ่ไก่เราส่งให้ได้เลยครับเนี่ย
ส่งไม่ได้ครับผมในชัยภูมิฮอนส่งได้อยู่ ออกนอกเขตมันเย็ดไปวะ
เออคันตายจังหวัดก็อยาก
เออมันยากยากนะครับครับมันเข้ม
อยากโซเชียลเนี่ยช่วงไหนครับ อืม
ครับผม
เกี่ยวพ่อกลมไปเห็นหน้ากันโดนพ่อกลมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อกลมจากแก้งคอ คุณละได้หกล้อคันบางไงมา แม่ลูกสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกขาวตัวผู้แม่ตัวเทาๆ
ครับ
เดี๋ยวขอข้อมูลก่อนพ่อแม่จะตัวละพันลูกอ่ะ
สามตัวครับ
สามตัวตอนนี้ท้องว่างนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาว่างไหนครับ แม่ลูกว่าไง
แม่ลูกว่าสิบห้าห้าร้อยครับ
เออแล้วปากลาตัวกลางนี่ครับ
บางลาตัวกลางว่ายี่สิบสองครับ
แล้วตัวไหนสุดครับ
ตัวไหนสุดสิบเอ็ดห้าร้อยครับ
อ่ะขอเบอร์ไว้ก่อนคุณพ่อมา
ศูนย์เก้าสองหกเก้าหกสามสองหนึ่งสี่ครับ
พ่อกลมแก้งคอได้ครับเด้อเดี๋ยวไปพี่พาพี่น้องเบิ่งรายละเอียด
เอาปูน้ำน่ะ
วางไหนก็
แค่ข้ามาไม่เคยเห็นมันก็เห็นนี่ละ
โอ้มูนี้พ่อห้อยจากแก่งข้อมันบอกครับ
ครับผม
ได้มาแม่ลูกคือว่าจังไดครับนะ มีแม่ลูกบ่
แม่ลูกน้องกับไอ้มัน
อ๋อ
ชุดมันชุดสามตัว
นี่ล่ะ นางขาวนี่เป็นแม่ใหญ่ นี่ลาเหลืองนั่นเป็นอ้ายแล้วก็ลาเหลืองน้อย
ครับ
ที่นี่เขาที่เปิดจะได้ห้อยสามตัวนะครับยกบ่
ตัวนี้ขายแล้ว
นางขาวอ่ะ
ตัวขาวนี่ขายสองหมื่นสี่ห้าร้อย
อ๋อเปิดไว้สองหก
ครับยังอยู่สองตัวทั้งหน้านี้
อ่ะนางเหลืองครับสาวน้อยตัวใหญ่
มันยังอยู่นี่ หมื่นสามสองตัวเนี่ย
สองตัวนะ โอ้สองตัวหมื่นสาม
ครับ
ต่อได้บ่ครับห้อย ต่อได้อย่างน้อยบ่
อีกตอนได้อยู่จากหาร้อยแล้ว
มา เอาพ่อห้อยขอเบอร์นะครับ เบอร์
ศูนย์หกสาม หกเจ็ดศูนย์เก้าสี่เก้าสี่พ่อสมัยแจ้งคอ
มีเลยครับเห็นแต่เสียงแว่ๆอะไรนี่หน้าจริงตัวจริงแล้วรูปหล่อว่าพี่น้องว่าเนี่ย <laughs> พอพี่น้องเบิ่ง บักลา กอง ในห้อยจากเกษตรสมบูรณ์นะครับที่ได้ขอรายละเอียดกับเรา เราได้มาสองอย่างนะครับเนี่ยทั้งวัวทั้งควายนะครับนะ บักหูเท่าใดครับในห้อย
สามหมื่นหกครับ
ต่อได้แน่บอกครับ
ต่อได้อยู่เบิดมือ
จากปีจากเดือนแล้วนะบักลานะ
อันได้ประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีแล้ว
ลูกบ้านเนี่ยเนาะลูกบ้านบ่
ครับ เอาพอดีอยู่ได้ล่ะ
ลูกคนนี้ผู้หรือแม่ครับนะพ่อ
ลูกปูครับ
อ๋อบักหลาน้อยลูกผู้เนาะแม่เขาท้องหรือยังครับตอนนี้
ห้องแล้วครับ
เรียกเดือนแล้วพ่อ เรียกเดือนแล้วครับ โอ้ที่ออกเมษาเจ้อ๋อนั่นซื้อสองในสามนะพ่อเนาะซื้อสองในสาม เพราะพี่น้องอยู่ได้ควายหรือหัวไปเลี้ยงค่อยโทรหา เสียออดได้ครับด้วยนี่เกษตรสมบูรณ์ บ้านนาสีดามันบอกพ่อ เอาละบัฟฟาโลนี่สองตัวได้ไหนบ้างไหน
สองตัวนี้ว่าสี่หมื่น
โอ้ต่อได้กัน
ครับ
มาขอเบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดสองแปดศูนย์
นาสิดาตำบลบ้านเยียครับ
พันน่ะ พัน ขอจะพันมันเนาะ